ปูจักจั่นมีใครรู้จักปูจักจั่นบ้าง ฉันเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันแต่กูอยู่พื้นที่ทะเลแท้ๆเธอฉันไม่รู้จักจริงๆ ไม่ค่อยชอบกินปูขนาดนั้น ไม่รู้ว่ามาจากอิทธิพลตอนเด็กๆหรือเปล่า เพราะว่าตอนเด็กอะปู่เขาออกทะเลบ่อย ภาพความทรงจำในหัวเลยได้กินข้าวยำกับปูบ่อยมาก ไม่ข้าวยำกับปูก็แตงกวาข้าวกับแตงกวา หน้าตาเป็นแบบนี้แกน่ารักเนอะมันดูตุ้ยนุ้ยแบบแบบแปลกๆ ไม่เหมือนปูเลย มันเหมือนแมงป่องที่ตัวใหญ่ตัวอ้วน เนื้อข้างในมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลองกินให้ดูเลย ก็เนื้อปูอะ เนื้อปูแหละ เหมือนปูบ้านเราแหละ คอยคำ เนื้อมันจะมีความหวานนิดๆแต่ว่าไม่ได้หวานมากขนาดนั้น ไม่เหมือนพวกก้ามปูหรืออะไรพวกนี้ที่แบบปูมันจะมีความนุ่มๆใช่ไหมอันนี้จะมีความนุ่มเหมือนกันแต่ว่า เหมือนบึดๆอะงงปะมันเป็นคืออะไรวะถ้ากินกับน้ำจิ้มน่าจะ work แต่ว่ากินเปล่าๆลองลองดูไงอยากชิมเนื้อว่าเนื้อจริงๆมันมันรสชาติแบบไหนก็เหมือนปูบ้านเราแหละ เหมือนปูธรรมดาแหละ ปูต้มอะเหมือนกันเลย จะมีความสัมผัสของเนื้อที่แตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าไม่มากขนาดนั้น แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะเราไม่ใช่คนซื้อ เราไม่ใช่คนจ่ายตังค์ไม่รู้ว่าราคาจริงๆเขาเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครเจอก็ลองไปซื้อดูได้นะ